สวัสดีครับพ่อสาลีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อสาลีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อสาลีสวัสดีครับ
ตามต่อพ่อสาลีครับ FC
อ้าววันนี้มีทีมงานมาใหม่อีกผู้หนึ่งนี่เอาสวัสดีนะสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับ
ครับผมอัน ฝันอะไรครับคุณพ่อสาลี
ฝันนั่นฝันว่าได้ไป พุ่นละไปทั้งป่าทั้งหน้าพุ่นละ ทั้งหน้าบนไปเฮ็ดพุ่นละ
ครับ
บ้านน่ะมัน มี คนก็บ่แม่นคนเฒ่าก็บ่แม่นคนหนุ่ม ก็บ่เฒ่าบ่หนุ่มก็ว่ากลางคนก็แม่นแต่ว่าคนนั้นขาสั้นๆเออคนขาสั้น
คนขาสั่น ครับ
บ้านไปขอปลาเพิ่นเพิ่นให้ปลา
อืม
เพิ่นให้ปลาปลาเพิ่นถือหม้องหลายเด้ เพิ่นไปขอปลาเพิ่นก็เลยให้ปลามาบ้านเนี่ย เพิ่นก็เลยว่า เอาจังซี่ซะเพิ่นว่า เอาจังได เอา65ซะว่าบ่ให้แปรกลับเพิ่นว่า
ค่ะ
ไปหาปลา
เออไปหาปลา
ครับ
เอา65ซะว่าบ่ให้แปรกลับเพิ่นว่าซั่น บาดนี้พ่อใหญ่ก็ว่าห่วยบ่ให้แปรกลับจังไดวะ65ก็ให้65ตัวซั่นบ่เดี๋ยวนี้ เออให้65ตัวบ่ให้แปรกลับว่าซั่น
ครับ
ปลา
อืม
พ่อใหญ่ก็เลย ฮู้เมื่อ
บ่ให้แปรกลับ
เออฮู้เมื่อขึ้นพ่อใหญ่ก็ว่าสิแปลจังได65นี่มันเป็นลักษณะมันเป็นสองทางนะ
แม่นไผก็บอกครับ65บ่ให้แปรกลับนี่
คนใส่หม้องคนขาสั้นๆเออ
ผู้ขาสั้นๆผู้เฒ่าขาสั้น
คนนั้น เออคนก็จะแม่นจักบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อนั่นล่ะ
อันแม่นน้องเฮียนบ่ครับไปใส่นี่
หนองดีอยู่
บ่น้องที่บอกผีได้หลายนั่นบ่ครับ
เออ เพิ่นไปใส่เพิ่นเอาขึ้นมาปกในบวกมันเป็นบวกเนาะ เพิ่นแก่ปลาขึ้นมาในหม้องเพิ่นนั่งปกเพิ่นนั่งจังซี่ขาหนึ่งเพิ่นพับจังซี่
ครับ
ก็เลยพ่อใหญ่ว่าให้ปลาแมวเว้ย เออเงยขึ้นเอ้า ให้65เพิ่นว่าบ่ให้แปรกลับ
ให้65บ่ให้แปรกลับ
เออให้ 65ตัวบ่เออ
ครับ
65
เพิ่นว่า
โอ้ครับๆๆ
บ่ให้แปรกลับ บ้านพ่อใหญ่มาแปลในความฝันมันพ่อใหญ่สิแปลแนวนี้เด้65น่ะก็สิซื้ออยู่30ก็สิซื้อ
30บ่ได้ใส่อีกครับ
56 65นี่
56
65 30
โอ้65 30โอ้คิดเอาแนวนี้
อ๋อ
ก็คิดแนวนี้
อืม
แต่มันบ่ชัดคืองวดนั้นงวด4 6 7 42 มันบ่ชัดแฮงคืองวด
ครับ โอ้ครับๆๆ
แต่เขาบ่ให้แปลกลับแต่ว่าพ่อใหญ่คือจะแปลเอา
ครับ
อืม
ว่า65มันต้อง30ก็เลยตี
มี 30
30พ่วง 30เข้านำ
ปลาได้อยู่บ่ล่ะครับปลาได้หลายบ่ครับ
ปลาก็เอานำเขานั่นล่ะ65ตัวน่ะ
โอ้ปลา65ตัว
เออเขาให้65ตัวแต่เขาว่าบ่ให้แปลกลับนี่นะ ปัญหามันตัวนี้
บ่ให้ บ่ให้แปร
เออบ่ให้แปลกลับ บ่ให้แปลกลับก็65 56มันก็บ่ให้กลับก็56เนาะ
ครับ
ครับ
เออพ่อใหญ่บัดแปลไว้พุ่นแล้วบ้านแปลไว้56 30แล้วบ้าน
อืมครับ
คือไปจังซั่นนี่คือทั้ง หามันไปทางจังซั่น
อืม
คือใส่ งวดนึงหันนั้น บ่ซื้อนำอีนางน้อยเลขซื้อแต่เลขเจ้าของที่ละ70 อีนางน้อยของเพิ่นให้โตๆมาเลยแล้ว78
ครับ
แม่เฒ่าถามพ่อเฒ่าถามเลขออกแต่นาง78ว่า เฒ่ายายเพิ่นก็ถือ
แม่ไผบอก78ครับ
<laughs> น้องน้อยนี่
โอ้น้องอุ้มอิ๋มนี่ น้องอุ้มอิ๋มสวัสดีครับน้องอุ้มอิ๋ม
อืมนอนนอนนอนอยู่พุ่น
น้องอิมนอน
แม่เพิ่นตัวอยู่
นอนหลับอยู่ค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่น้องอุ้มอิ๋มนะครับอันงวดนี้น้องอุ้มอิ๋มเพิ่นอันมีผีมาบงปากยังครับคุณพ่อสาลี
เพิ่นเว้าแล้วล่ะเพิ่นเว้าพ่อใหญ่ถามเพิ่นแล้วเพิ่นก็เว้าให้ฟังแล้วล่ะ
ครับ
เพิ่นก็เว้าความเดียวเท่านั้นถามต่อไปต่อมาก็บ่เว้าบ่ปากบ่บอก เพิ่นบอกว่าแต่98
98
เรียกออกตัวใดนาง บอกพ่อนะแม่พ่อให้ซื้อขนมกิน98เพิ่น
โอ้98ครับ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 
วางซะ
งวดที่ผ่านมาบอก78
อืม
78โตๆเลย
ครับ
อ๋อ
กลับมาประกอบกับแม่ใหญ่เพิ่นก็ฝันเห็นเฒ่าลุงผู้เล่าผูกคอตายอยู่เราก็78ปี
โอ้ครับครับ
มาประกอบกันเขาเลยก็เลย
อืม
เราก็เลยซื้อ
ครับ
อืม
เข้าแก๊ปกันเลย
เราก็ เขาก็เลยก็มีนางนี่บอกกับ อายุลุงผู้เราตายเราฝันเห็น เดี๋ยว
ครับ
ซื้อนั่นซื้อกันเบิดทุกคนเนี่ย88พ่อใหญ่ก็ซื้อเด้
อืม
70 88บ่ซื้อ 77กับ78บ่ซื้อ
ครับ อืมๆๆๆ
ซื้อ77กับ78ก็เขาเบิดเลยเบิดทุกคนเนี่ยเบิดเฮือนเลย
ครับ
เท่านั้นล่ะ
เท่านี้
พ่อใหญ่ก็ฝันตอนนั้นล่ะ
ครับ
คันสิแปลกลับบ่ก็6 6 5 30กับ56เท่านี้เท่านั้นมี3 อย่าง
อืมครับครับครับ
65 30
65 30ปลา8นี่เอาใส่นำบ่ครับคุณพ่อ
ปลาแปดก็สิตีเป็นเลข3ตัวไปซั่นตั่ว
ตัวใดกว่าครับตีเป็นเลข3ตัว
865
865 8 830นั่นติ
865 830
830
ฮะ
865 830
อ้าวใส่ให้8ข้างหน้า865หรือว่า830เนาะ ขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณพ่อสาลีครับ FC ประจำงวดวันที่16ตุลาคมพศ2568ครับ นี่อภัยสิถามหยังบ่าวแต้มทองมี3ดาว ถามหยังบ่ครับ
ค่ะบ่มีหยังค่ะ
ขอให้มีโชคใหญ่ครับ FC
พ่อใหญ่เลาก็ให้ตัวเลขมาแล้วเนาะครับเนาะก็จักสิถามหยังบ่ถามหยังดอกครับ
ตัวเลขของน้องอุ้มอิ๋มนี่ก็ตรงกันกับอัน อายุของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่9ที่เพิ่นสวรรคตไปครับ FC ครบรอบ วันสวรรคตวันที่13ครับ FC แล้วก็อายุ98ปีก็ตรงกันเป๊ะครับเลขชุดนี้ก็สำคัญแหน่จักหน่อย ขอให้มีโชคใหญ่เนาะ FC แล้วก็แนวทางของพ่อสาลีครับ คันถามมักเลข3ตัวนี่ให้เอา865ใส่ครับหรือว่าอีกชุดหนึ่งหางหนึ่งนี่ปลากับ8คือเก่าครับ65กับ30ครับ ไปไสบ่รอดเนาะคุณพ่อสาลี
ครับ
อยู่ในนี่ล่ะครับเอายับลงตั้งใต้จักหน่อยบังหน้าของคุณพ่อสาลีไว้ อันเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่หนองสาน่ะเนาะครับเพิ่นสิมาบอกเลข
ครับ
ครับผม มีจั่งใดอีกครับคุณพ่อสาลี
ท่อนี้ล่ะ
ส่ำนี้
ก็บ่ค่อยได้ฝันมาหลานน้อยไข้ก็เลยบ่ค่อยฝัน
หลานน้อยให้โอ
มัน้ไข้กลางคืนมามันก็แอ่วมันก็เลยบ่ได้ฝันบ่ได้นอนนำก็ปานนั้น
ครับ ได้เอา ได้เอาปลามากินมาหยังบ่ครับคุณพ่อ
ปลานั่นจักได้กินบ่ได้กินแต่ได้มา
อืมแต่ได้มา
เออได้ปลาได้มา
ก็ถือ ก็ถือว่าได้สิ่งได้ของ
เออเขาให้68ตัว
ครับ 68โตว
เออก็แต่ว่ามาแปลกว่าแต่ว่าบ่ให้แปรกลับนี่นะ
อืม
อิหยังคันบ่ให้แปรกลับก็มีแต่เกี่ยวกับเลขนั่นแหล้วก็คือพ่อใหญ่ว่าเนาะ
ครับ
ยังให้ปลามาแล้วก็แทนที่สิแล้วเลยว่าบ่ให้แปรกลับเด้อเพิ่นว่าพ่อใหญ่ก็เลยว่าคืออยากแปลว่า6534บ่
ครับ
56 6ก็5 56บ่
ครับ
มี3กลุ่ม 3
ขอบคุณครับคุณพ่อขอบคุณครับคุณพ่อสาลี
ขอบคุณค่ะคุณพ่อสาลีขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
รวยๆครับผมนี่กดไลค์กดแชร์ครับ FC 865 830แล้วก็น้องอุ้มอิ๋มครับ98หมุนขึ้นเป็น68นำครับ FC เนาะมีโชคใหญ่กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเดี๋ยวมื้อนี้ครับ FC สิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุ
ครับ